เมื่อวาน และลากถึงเช้าวันนี้น่าจะมีข่าวเดียว
ค่ะ
แหกคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
โอ้
คนที่แหกไม่ใช่ใคร
แพทยสภา
แพทยสภา
ทั้งคณะอืม
เมื่อวานมีมติ แล้วก็แหกคุณสมศักดิ์ รมวสาธารณสุขในฐานะที่เป็นสภานายกพิเศษ
สาธารณสุขค่ะ ใช่ค่ะขอเข้าไปชี้แจงไม่เคยมีมาก่อนนะเขาบอกรอบนี้ถือเป็นรอบประวัติศาสตร์อืม
อ่ะย่อเรื่องก็แล้วกันอีกทีอีกที
ค่ะ
จะได้มีหัวมีหางและมีตรงกลางมีประธานมีกริยา มีกรรมนะครับ เรื่องของเรื่องเริ่มจาก แพทยสภาลงโทษหมอสามคน
ค่ะ
ฐานสมรู้ร่วมคิด อุ้มคุณทักษิณชินวัตรจากคุกไปเก็บไว้ที่ชั้น
ค่ะ
สิบสี่
โรงพยาบาลตำรวจ
สั่งลงโทษมีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนและไล่เรื่อยแรงสุดก็คือพักใช้ใบอนุญาตชั่วคราว
อืม ค่ะ
ตามขั้นตอนของกฎหมายมติดังว่าต้องส่งไปที่รมวสาธารณสุขในฐานะที่เป็นสภานายกพิเศษ
ค่ะ
ปรากฏว่าสภานายกพิเศษคุณสมศักดิ์ทำความเห็นวีโต้ มติของแพทยสภาจึงเป็นที่มาของการต้องเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งเมื่อวาน
สิบสองมิถุนายน
คุณสมศักดิ์ ก็ แหกขนบแหกประเพณี ขอเข้าไปชี้แจง
ทางนั้นก็
ทำไมจึงวีโต้
ทางนั้นก็จัดเวลาให้ด้วยนะเออ
ปรากฏว่าแพทยสภา <laughs> ใช้ได้มันทันกันน่ะ
ทันกันน่ะทันกันจัดเวลาให้อ่ะ
ก็บอกว่าอยากจะมาชี้แจง
มาได้
ทำไมจึงวีโต้ใช่ไหมมาได้แต่มาได้คนเดียวนะ
เออ
ให้เวลาสิบห้านาทีนะ
เที่ยงตรงถึงเที่ยงสิบห้า
เท่านั้น
เท่านั้นเอง
โอเคเมื่อวานหลังจากที่คุณสมศักดิ์ เข้าไปชี้แจงเสร็จสรรพเรียบร้อยก็กลับออกมา
ค่ะ
แล้วจะ ขึ้นรถกลับกระทรวง
จะกลับแล้วไงอืม
ในจังหวะนั้นนั่นเองเกิดอะไรขึ้นโอ้โหไปดูเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ประชาชนรอรับคุณสมศักดิ์อยู่ด้านหน้าที่จะกลับกระทรวง
จะได้สูตรผมว่ามาแทง ท่านอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนที่รอ
ขอ
<laughs>
อ
นาย อ๋อ
อ่ะโอเค
เป็นไงเห็นภาพไหม
หมอโผไล่จะปาไข่ ถือรองเท้าจะเข้าไปตบ
เออหรือจะเฟี้ยงก็ไม่รู้อืมไม่เท่านั้นนะ
ว่ากันที่จริงนะ
มีบางคนนะมีรูปคุณสมศักดิ์เอารูปคุณสมศักดิ์ไว้ที่พื้นแล้วเอาเท้าย่ำย่ำย่ำด้วย
โอเค
ผู้สื่อข่าวรายงานมานะอันนี้อืม
ก็เป็นสีสันก็เป็น color ก็เป็นดราม่าก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ประเด็นในทางการเมือง ที่น่าจะขีดเส้นใต้ก็คือ
ค่ะ
พญามังกรอย่างสมศักดิ์เทพสุทินไม่รู้เหรอ
รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง
จะเจออะไร ไม่เคยมีมาก่อนที่ หมอเขาก็ลงโทษหมอด้วยกัน
ใช่
ปรากฏว่า ไม่เคยมีมาก่อนที่รัฐมนตรีสาธารณสุข
ใช้สิทธิวีโต้
ยื่นหน้าเข้าไปคัดค้าน มติหมอที่เขาจะลงโทษหมอด้วยกัน
อืม
มีหนำซ้ำยังขอเข้าไปชี้แจงทำไมจึงคัดค้านมติ หมอที่จะลงโทษหมอด้วยกัน
ค่ะ
โอ้โห
เท่านั้นแหละ
พญามังกรอย่างคุณสมศักดิ์ไม่รู้เหรอทำอย่างเนี้ย สังคมมีคำถาม
อืม
สังคมประณาม ทำอย่างนี้พญามังกรอย่างสมศักดิ์จะไม่รู้เหรอ มัน มันเสี่ยงตายทางการเมือง
ก็
การเมืองมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนมือจำนวนเสียงจำนวนสสอย่างเดียว การเมืองยังเป็นเรื่องของ เอ่อความเชื่อมั่นความศรัทธาความชอบธรรม
ใช่
ถูกไหม
อันนี้สำคัญเลยนะแล้วต้องบอกเลยเป็นประเด็นสำคัญด้วยนะเออ
สำคัญพอๆ การเมืองยุคใหม่โลกยุคใหม่สำคัญพอๆกับจำนวนสส
ใช่สำคัญนะ ใช่สำคัญบางทีมันมีผลแรง
พอๆกันพอๆกันถูกไหมครับพญามังกรอย่างสมศักดิ์เทพสุทินไม่รู้เหรอ
ค่ะ
แหกขนบทำกันดังนั้น จะต้องถูกสังคมด่าแน่ๆประณาม ที่จริงในเรื่องนี้มันแรงกว่าที่คิดเพราะว่า ไอ้เรื่องลงโทษสามหมอครั้งเนี้ยมันไปเกี่ยวพันกับคดีชั้นสิบสี่
ใช่ค่ะ จะปฏิเสธไม่ได้นะ
ถ้าสามหมอที่อุ้มคุณทักษิณไปอยู่ที่ชั้นสิบสี่พ้นความผิด
แปลว่า
คุณทักษิณก็จะมีแต้มต่อในการสู้คดีชั้นสิบสี่
สู้ต่อได้ใช่มีช่องสู้
แต่ถ้าสามหมอไม่พ้นผิดกรณีอุ้มคุณทักษิณไปอยู่ที่ชั้นสิบสี่
ผิด ค่ะ
คดีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณ
เป็นรอง
พูดได้คำเดียวเหนื่อยเพราะไม่ต้องนำสืบไม่ต้องพิสูจน์ประเด็นข้อเท็จจริง
อืมเหนื่อยมาก ชัดแล้ว
มันผ่านการตกผลึกไปแล้วโดยแพทยสภา
สามหมอ ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
มันมี keyword ตรงนี้แหละที่พี่นายสรุปให้เห็น
ดังนั้นสังคมจึงจับจ้องมองดังนั้นสังคมจึง react กับเรื่องที่คุณสมศักดิ์วีโต้ มากเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
พญามังกรอย่างคุณสมศักดิ์ก็รู้จะเจออะไรแต่ยอมเสี่ยงตายทางการเมือง เพื่ออะไร
เพื่ออะไรไปเติมกันเองแล้วกันเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้
ในทางการเมืองนะในทางการเมืองเนี่ย
อืม
ของฟรีไม่มีในโลก
ค่ะ
แต่ชีวิตที่จริงๆของผู้คนของฟรีก็ไม่มีในโลกนะ
มันต้องลงทุนจะมาอะไรได้ง่ายๆมันต้องลงทุนต้องเสียสละบ้าง บ้าง
คุณแมวสาว หนุ่มหล่อเขาอะไรมาให้อะ
ฮะ
มันก็ต้องประเมินนะของฟรีไม่มีในโลกเขาคิดอะไรอยู่
เออ ใช่ต้องคิดต้องคำนวณไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
มันเดี๋ยวคุณแมวสาวก็ต้องคำนวณก็ต้องคิดใช่ไหม
คำนวณเยอะไปหน่อย
ในทางการเมืองของฟรีไม่มีในโลกหรอก
อืม ถูกต้อง
เออถามว่าแล้วคุณสมศักดิ์เนี่ย ต้องการอะไร ต้องการโบนัสอะไร
อืม
คนในพรรคเพื่อไทยเขา เขาก็ มองตาเขาก็
รู้รู้คำตอบ
เขาก็รู้ทะลุปลุกโปร่งเขาบอกว่า
อืมแต่เขาไม่พูด
โบนัสก้อนใหญ่สุดก็น่าจะเป็นเก้าอี้มทหนึ่ง
อืม แต่จะได้เลย
ถ้าไม่ได้
รักษาเก้าอี้ตัวเดิมไว้ก่อนไหม
ขี้หมาขี้หมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ได้
โอ้โหใหญ่นะน่ะ เออใหญ่นั่นน่ะกระทรวงเกษตรน่ะอืม
แต่สงสัยว่า เสี่ยงตายเสี่ยงตายครั้งนี้
รักษาตัวเดิมก่อนไหม
เข้าใจว่าเสี่ยงตายครั้งนี้จะไม่ได้มันทั้งสองเก้าอี้
เออ
ไม่ว่าจะเป็นมทหนึ่งหรือว่าการเกษตร
อืม
เพียงแค่จะรักษา
เก้าอี้ตัวเดิมไว้ก่อนเถิด
รมวสาธารณสุขไว้ให้ได้
เอาไว้ก่อนเออ
ว่ากันว่า มันก็เหนื่อยแล้วนะ
ใช่ก็เสียงสาย
สุดท้ายเขาก็นินทากันภายในพรรค
ว่า
เที่ยวนี้สงสัยตายฟรีหมายถึงเสี่ยงตายทางการเมืองแล้วก็ฟรี
เออ ได้ผลงานไงเก็บแต้ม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 
ๆผลงานเก็บแต้ม การเมืองไม่มีใครเขารอกันหรอกการเมืองเขาพูดกันถึงวันนี้เขาต้องแลกเปลี่ยนกันวันนี้
อ้าวก็หวังผลไปอะเผื่อฟุกไง
ไปกันใหญ่โอเค
อืม
สุดท้ายปลายทางนะ สุดท้ายปลายทางนะ
ค่ะ
แพทยสภาอาจใช้คำว่ามีมติเกือบจะเป็นเอกฉันท์
ค่ะ
ยืนยันมติเดิม
ยืนยันมติเดิมเสียงข้างมากมากมาก
ตีตกคำวีโต้ของคุณสมศักดิ์
ไม่มีผลน่ะจะวีโต้ยังไง
อ่ะไปดูนะอย่างที่กราบเรียนมีหมอสามคนใช่ไหมครับกรณีชั้น
ใช่ค่ะ
สิบสี่ ที่ถูกลงโทษ ไปดูนะครับไปดูทีละคนนะ
อ่าค่ะ
คนแรกเป็นคุณหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์คุณหมอรวมทิพย์สุภานันท์
สุภานันท์ คนนี้
ครั้งแรกเลยแพทยสภามีมติ
มีมติลงโทษว่ากล่าวตักเตือนซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เห็นด้วยก็เห็นควรทบทวนมติลงโทษ
เห็นควร ทบทวนมติลงโทษไม่ใช่เห็นด้วย
มติลงโทษที่ว่ากล่าวตักเตือนอืม
เดี๋ยวจะสับสนเห็นควรทบทวนมติลงโทษ
เห็นควร ค่ะ
เมื่อวานแพทยสภา
ค่ะแพทยสภามีมติดังนี้นะคะยืนยันมติเดิมหกสิบเจ็ดเสียงเห็นควรตามสภานายกพิเศษไม่มีใครเห็นด้วยเป็นศูนย์แล้วก็งดออกเสียงหนึ่งค่ะ
เอากันง่ายๆ กรรมการแพทยสภาทั้งคณะมีอยู่เจ็ดสิบ
ค่ะ
ไปต่างประเทศหนึ่งเหลือหกสิบเก้า
ใช่ค่ะ แต่มีสิทธิ์
ไปต่างประเทศคนหนึ่งอะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ก็ก็หกสิบเก้าไง
ค่ะ
ในหกสิบเก้าปรากฏว่ามีอยู่หนึ่ง โหวตไม่ได้
โหวตไม่ได้ก็เลยเหลือหกสิบแปด
เพราะว่าเพราะว่าคนคนนั้นก็คือหนึ่งในสามที่ถูกลงโทษ
คู่กรณีถือว่าเป็นคู่กรณีก็โหวตไม่ได้ก็เลยเหลือหกสิบแปด
โอเค ดังนั้นดังนั้นเหลือที่มีสิทธิ์โหวตจริงๆก็คือหกสิบแปด
ก็เลยเป็นหกสิบเจ็ดตอนนี้
คนแรกคุณหมอรวมทิพย์แพทยสภายืนยันมติเดิมที่ลงโทษว่ากล่าวตักเตือน
หกสิบเจ็ดเสียง
หกสิบเจ็ดต่อศูนย์ หกสิบเจ็ดต่อศูนย์เรียกว่าหกสิบเจ็ดต่อศูนย์
อืม อืม อืม
งดออกเสียงหนึ่ง
หนึ่ง
หกสิบเจ็ดบวกหนึ่ง หกสิบแปดถูกต้องนะ
ใช่ค่ะถูกต้องครบค่ะ
คนที่สองพลตำรวจโทนายแพทย์โสภณรัตน์สิงหจารุ อดีตนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ หลังจากกรณีชั้น
แพทยสภาอืม
สิบสี่
ค่ะ
คุณหมอโสภณรัตน์ก็กระเด้งขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผบตร
เติบโต เติบโตขึ้น
และไปมีตำแหน่งเป็นบอร์ดอยู่ในบริษัทในเครือปตทบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งแรกเลยแพทยสภามีมติ
มีมติลงโทษให้พักใช้ใบอนุญาตสามเดือนแต่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเห็นควรทบทวนมติลงโทษ
เมื่อวานแพทยสภา
มีมตินะคะหกสิบสี่ต่อสองต่อสอง ขยายความ
ยืนยันมติเดิม
หกสิบสี่
หกสิบสี่ต่อสองต้องใช้คำว่าหกสิบสี่ต่อสอง
ค่ะ
ขาดกระจุยไหม อีกสองนั้นเขางดออกเสียง
โอ้ ค่ะ
หกสิบสี่บวกสองเป็นหกสิบหกบวกอีกสองเป็นหกสิบแปด
แปดครบ
ครบถ้วนถูกต้องนะ
ค่ะ อืม
มติก็คือหกสิบสี่ต่อสองงดออกเสียงสองโอเคคนที่สาม
ค่ะ
พลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ครั้งแรกแพทยสภามีมติ
มีมติลงโทษพักใช้ใบอนุญาตหกเดือนทางรัฐมนตรีสาธารณสุขเห็นควรให้ทบทวนมติลงโทษค่ะ
เมื่อวานแพทยสภายืนยันมติเดิมด้วยเสียง
หกสิบห้าต่อหนึ่งงดออกเสียงสอง
งดออกเสียงสองชัดเจนต้องเรียกว่าขาดกระจุยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อืม โอ้โหไม่เหลือค่ะ
ต้องเรียกว่าขาดกระจุยใช่ไหมครับโอเค
ค่ะทิ้งห่างค่ะอืม